โอ้
เมื่อกี้มึงยังจีบผู้หญิงฝั่งนี้อยู่เลย
วางแผน
ไอ้นี่มันเป็น เสือเพ่นเหรอพี่ค่ะ
อ๋อ
ได้ทุกอย่างไง
เสือใบเสือใบ
รูปร่างเสือเพ่น
สำหรับเพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันคิดว่าเมียเร็วเกินไปหม่อมฉันลุงทองยังไม่พร้อมนะเพคะ
ไม่พร้อมใช่ไหมลูก
ขอเวลาให้หม่อมฉันหน่อยได้ไหมเพคะ
ได้สิลูก ไอ้หนู น้องหญิงนะเขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับเจ้านะลูกพ่อก็เห็นว่าเราเป็นกษัตริย์จะจัดงานใหญ่อะไรทั้งทีหนึ่งจะทำโดยพลการไม่ได้พ่อขอเวลาเจ้าให้เจ้าทั้งสองนะคบหาดูใจกันสัก7 วันได้ไหมลูก
7 วันเลยเหรอพี่ยะค่ะ
ลูกโอ้7 วัน
โอ้โหตั้ง7 วันใครจะไปรอได้เหรอพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
นะเพคะเจ้าพี่7 วัน
7 วันได้ยังไงอ่ะ7 วันไม่ได้แล้วพระองค์
เออ
เพราะเราเล่นคืนนี้คืนเดียวแล้วคืนต่อไปเราก็ไปเล่นที่อื่นแล้ว ใครจะรอถึง7 วันไม่ได้นะยังไม่ได้ก็ตัว
กูห่วงค่าตัวใช่ไหมเขาสมมุติเอา
อ๋อสมมุติเหรอและสมมุติว่า
ใช่
เสียมโนอ๋อไม่ต้องสมมุตินะ ไม่มาแล้วล่ะ
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
ค่ำเลยดีกว่า
เออ
7 วันก็7 วันลูกฉันนะเพคะ7 วันเอง
เออเออ ก็ได้พี่ยะค่ะ7 วันก็7 วันพี่ยะค่ะ แต่ว่าระหว่างรอ7 วันเนี่ย มันก็นานอยู่กระหม่อมฉันก็ต้องหาอะไรทำไปด้วยเปื่อยนะพี่ยะค่ะถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันจะให้ น้องรุ้งทองพาไป ชมเล่นอุทยานหลวงได้หรือเปล่าพี่ยะค่ะ
ไม่ต้องถึงมือลุงทองหรอกลูกเดี๋ยวให้นี่ทหารคนสนิทพาไปก็ได้
อ๋อนี่ทหารสนิทของเสด็จพ่อเหรอ
ถูกต้องแล้วลูก
พี่ชื่อว่าอะไรอะพี่
อ๋อเขาชื่อว่าพัทพักจ้ะ
อะไรนะ
พัทพักไง
ชื่อพัทพัก
ใช่
โอ้โหตั้งแต่ออกมานี่พัดยังไม่ได้พักเลยพระองค์ พัดจนเลือดไปเดินแล้วเนี่ย
นี่ไปได้หรือเปล่าล่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ
แต่มึงก็พัดถ้าไม่ดูอากาศเลย
นอกจากพัดแล้วพี่เขาตบดังดีเหมือนกันนะ
นี่เอา อย่างนี้ไหม
ไม่ต้องมองกู
ให้ทหารคนสนิทพาไปก็ได้พอใจหรือเปล่า
โอ้ยไม่เอาหรอกพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันจะได้มีโอกาสได้คุยกับน้องรุ้งทองด้วยเดี๋ยวจะได้ รู้จักกันมากขึ้นคุ้นเคยกันมากขึ้นนะพี่ยะค่ะเดี๋ยว7 วันก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้วนะพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
ลูกฉันเพคะ
พ่อฝาก พี่ขวัญฟ้าด้วยกันแล้วกันนะลูก
ได้เลยเพคะ
เดี๋ยวพ่อจะไปพักก่อนลูก
เสด็จเพคะเสด็จพ่อ
พี่
จะฝากเสด็จพ่อด้วยนะเพคะ
ลูกสาวเห็นลูกสาวแล้ว
จะรีบไปพักแล้ว
อ้าว
มาที่นี่
ไปพักแล้วมัน
ยังไม่ได้เที่ยวชมเมืองเลย
ยังไม่ได้เที่ยวชมเมืองก็ไปเที่ยวสิจ้า
รู้สึกว่าเวียนหัว
เวียนหัวร้อนไหมล่ะ
ร้อนนิดหน่อย
อยากจะไปเที่ยวเล่นที่อุทยานไหม
ชมดอกไม้
โอ้อุทยานพี่นี่สวยงามน่าดูเลย
ดูดอกใหญ่
โอ้โหได้เลย
นี่อะไรเนี่ย
อะไรเล่า
โอ้โหนี่แอบมาเมืองนี้หรือเปล่าเนี่ย
แต่ก็มาพร้อม เจ้าพี่เนี่ย
ดูสีแล้วเมียจะมีชู้เนี่ยฮะ นี่
รู้ได้ไง
สงสัยตั้งแต่ใส่ชุดสีเดียวกันแล้วเนี่ย
เอ้า
ฮะ
บังเอิญ
อยู่คนละเมืองกัน
เออ
จริงไหมเนี่ยโทรคุยกันไหมเนี่ย
คิดมากไปได้ ฮะ
มันบังเอิญ
ลายชุดก็คล้ายกันด้วยเสด็จพ่อ
ใช่
อ๋อถ้าใส่สีเดียวกันนี่เป็นเนื้อคู่กันไง
ถูกต้อง
เออ
อ่ะแล้วพระองค์กับไอ้นุ่นน่ะ
เออ
มันเหตุบังเอิญ
บอกแล้วว่าอย่ามีพิรุธ
โอ้โห นี่
ใครเป็นตุ๊ด
เสด็จพ่อ แล้วยืนคู่กันนี่เหมือนปู่ฤาษี